สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมา สอนเขียนยันต์นะครับนี่ ยันต์อันแรกนะครับก็ยันนะอิธิเจ เสน่ห์นะครับซึ่งเราก็ขีดนะครับตรงๆเส้นมาก่อนนะยันนี้ก็เป็นยันที่ไม่ยากมากนะครับก็พี่จุนก็ว่ามัน ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะนะครับแล้วก็ขีดนี่ตรง ด้านท้ายนะครับตรงด้านล่างของเส้นตรงนะครับแล้วขีดโค้งมานะครับ นี่ นะครับขีดเป็นโค้งแล้วก็นะครับขีดเป็นโค้งอีกนะครับนี่นะครับน้องๆก็รอไปก่อนเนาะเอาแค่เราก็ไป ทีละสเต็ปเนาะ ยันอันนี้ก็สวยเนาะพี่จุนว่าสวยนะ นี่นะครับตรงนี้เราก็นะครับต่อหัวขึ้นมานิดนึงตรงเส้นตรงเนาะนะครับ แล้วก็ขีดโค้งนะครับเห็นไหมเป็นรูปเบาๆเนาะเป็นรูปเบาใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะเขียนตัวนี้ให้เสร็จก่อนย้ำเส้นนิดนึงนะครับขีดกลับมานะครับ เว้าขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะวาดทั้งหมด3ยันเนาะให้น้องๆชมกันคลิปที่แล้วนะครับก็วาดไป3ตัวเหมือนกันยันนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่ก็ขีดลงมานะครับ นี่แล้วก็ขีดตรง หัวนะครับนี่เราก็จะทำตรงหัวถ้าเราวาดทีละขั้นตอนเนี่ยพี่จุนก็ว่ามันก็ไม่ได้ยากเนาะนะครับก็ขมวดหัวนิดนึงนะครับนี่ ส่วนมากน้องๆก็จะชอบเนาะชอบดูการ สอนวาดยันต์ชอบดูการเขียนยันต์นะครับแล้วก็คงอยากจะรู้ว่ายันต์อะไรนะตัวนี้ตัว อักขระตัวนี้จะเป็นยันต์เกี่ยวกับอะไรเนาะพี่จุนก็จะบอกได้เลยนะอิธิเจนะครับเสน่ห์นะครับเสน่หานะครับก็ประมาณว่า พี่จุนเคยได้ยินบ่อยเนาะนะอิธิเจเนี่ยน่าจะเป็นการปลุกเสกนะครับ ผง นะครับพวกพระเกจิท่านก็จะ เคยได้ยินผงอิธิเจไหมครับก็คือผง ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็พระเกจิท่านก็จะมาเขียนยันลงไปนะครับแล้วก็เป่านะครับเป่า คาถาลงไปแล้วก็เอามาสะสมรวมกันเอาผงพวกนี้นะครับจากหลายที่หลายแห่งนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอามารวมกันแล้วก็เอามาสร้างพระดินนะครับ ให้เรานะครับ นี่ ให้ศาสนิกชนนะครับ ได้เอาไปบูชากันเนาะ นี่ นะครับก็ขีดนะครับอย่างนี้นะครับ พี่จุนก็วาดไปเรื่อยๆเนาะ นะครับไม่ได้ รีบเร่งเนาะ นะครับเพราะว่าก็เป็นทีละขั้นตอนเนาะ พี่จุนก็พยายามเขียนนะครับ ออกมาให้ดีที่สุดแหละนะครับเหงื่อ แตกเลย <laughs> เก่งจัดนะครับเพราะว่าส่วนมากก็ไม่เคยวาดหรอกครับพวกยันพวกนี้ก็เพิ่งมา วาดตอนนี้แหละที่น้องๆขอกันนี่แหละครับ ก็วาด อะไรนะงัวกระควายธนูงัวกระทิงอะไรนะครับก็วาดไปแล้วเนาะในคลิป ก่อนๆนะแล้วก็ยันก็วาดไปนะครับ ยันสุวรรณสิงห์นะครับยัน มหาอำนาจนะครับอันนี้เราก็มาวาดกันอีกนะ แล้วก็คลิปที่แล้วก็วาดไป3ยันนะครับ ก็ทวนให้น้องๆฟังเนาะก็มียันณมหานิยมที่วาดไปในคลิปที่แล้วนะหัวใจมาโนเสน่หะ เมตตาโชคลาภนะครับแล้วก็ยันณมหาอุดลูกปืนคงกระพันนะครับก็นะครับก็เป็นอักขระยัน นะครับเป็น ตัวที่แบบว่า เอามาวาดให้น้องๆชมในคลิปที่แล้วนะครับก็วาดไป3นะครับ3ตัวเลยยันนะครับพี่จุนก็เรียกไม่ถูกนะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะว่าเรียกยันเนี่ยเรียกเป็นตัวหรือเปล่าเนาะ เรียกเป็นอักขระอะไรอย่างเงี้ยพี่จุนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ก็วาดให้น้องๆนะครับสอนวาดได้เอามาวาดให้น้องๆชมก็ได้นะครับเพราะมีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับเรื่องยันเนี่ยนะครับพี่จุนก็เลยวาดให้ซะเลยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้บ่อยมากนะครับแต่ก็จะวาดได้เรื่อยนะสลับกับการ์ตูนลายไทยลายสักบ้างนะ น้องๆที่เข้ามาติดตามพี่จุนใหม่ๆนะครับก็พี่จุนก็มีคลิปนะครับเป็น 2,000 คลิปเลยเข้าไปค้นหาใน playlist ได้เพราะพี่จุนแยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับจะไม่ทราบเนาะก็มีน้องๆเข้ามาติดตามพี่จุนทุกวันเนาะ นะครับพี่จุนก็เลยต้องบอกทุกคลิปเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีน้องๆมาถามพี่จุนกันเยอะนะครับว่าพี่วาดตัวนั้นหน่อยพี่ว่าสอนวาดตัวนี้หน่อย ซึ่งจริงๆพี่จุนก็สอนวาดไปเยอะแล้วเนาะอย่างไททันเอเลนนะครับไททันเกาะไททันกามหรือพวก ดาบพิฆาตอสูร นะครับอะไรเงี้ยลายสักนะครับ คาบุกินะครับแล้วก็ หนุมานนี่ครับสอนวาดไปเยอะแล้วเนาะหัวโขนหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆแต่ว่าก็เข้าใจเนาะว่าน้องๆเข้ามาใหม่เนาะก็อาจจะไม่รู้กันไม่ทราบกันนะครับพี่จุนก็เลยแนะนำให้เข้าไปค้นหาใน playlist เนาะก็จะได้เจอนะครับกับพวกนี้แล้วก็พวกลายสักนะครับ ลายไทยก็จะอยู่เป็นหมวดหมู่นะใน playlist อ่ะถ้าน้องๆเข้าไปก็จะเห็นแยกเป็นหมวดหมู่หมดแหละนะครับสอนวาดการ์ตูนอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนแสดงวิธีการวาดการ์ตูนแบบไม่เร่งความเร็วก็มีเป็นเกือบจะพันคลิปแล้วมั้งเนาะนะครับก็พี่จุนก็วาดมาตลอดนะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ย นะครับที่เข้ามาใหม่นะลองเข้าไปค้นหาดูนะครับซึ่งน้องๆส่วนมากเนี่ยที่เข้าไปค้นหาดูแล้วก็ส่วนมากจะบอกโอ้โหมีเยอะจริง นะครับบอกพี่คลิปพี่มีเยอะจริงเนี่ยทำสอนวาดการ์ตูนหลายร้อยคลิปเลยเนี่ย นะครับดูกันตาแฉะไปเลยเนาะนะครับแล้วก็น้องๆที่อยากจะเข้ามาชมมาดูนะครับเฉยๆนะก็ดูคลิปเร่งความเร็วก็ได้หรือว่าอยากจะลองวาดดูก็ได้เนาะนะครับก็มีมากมายมหาศาลเลยนะครับตอนนี้ก็ 2,000 กว่าคลิปนะครับก็จะ วาดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละครับ <laughs> เอาให้แบบว่าตายคาปากกาเลยอันนี้ก็เป็นยันที่2นะครับก็เป็นณพญาเสือโคร่งนะครับ ก็จะเป็นยันเกี่ยวกับ มหาอำนาจพุทธคุณเนาะนะครับก็ขีดวงกลมขึ้นมา บางทีก็วาดไปก็นะครับอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันเพราะไม่ได้มีความรู้จริงนะครับแต่ว่าที่วาดได้ก็เพราะว่า นะครับก็เห็นรูปแบบอยู่เนาะก็วาดถ้าผิดพลาดประการใดพี่จึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเผื่อจะมีคนที่เขา มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะมาดูมาชมคลิปนี้กันนะครับก็ อาจจะหมั่นไส้เนาะ <laughs> หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับก็พี่จุนก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเนาะว่าพี่จุนไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับก็รู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็นะครับแต่ก็วาดพอได้เนาะไม่ถึงขนาดว่าวาดออกมาได้ดีเยี่ยมอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามนะครับพยายามวาดออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็อยากให้น้องๆนะครับเห็นแล้ว รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะครับมีความสุขในการเห็นการ นะครับวาดการเขียนยันต์นะครับ นี่ นะครับช่องพี่จุนเนี่ยมันอีลงตุงนังไปหมดเลยนะครับสอนวาด <laughs> รูปอะไรวาดตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบส่วนมากก็เป็นเพราะน้องๆนี่นะครับขอกันมาบางคนก็ขอลายสักมั่งลายไทยบ้างขอวาดการ์ตูนมั่งรถมั่งหุ่นยนต์บ้างนะครับ <laughs> ยันต์มั่งอะไรมั่งเนี่ยกลายเป็น ช่องพี่จุนเลยกลายเป็นแบบว่า มั่วตัวไปหมดเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ดีนะครับหลากหลายมีความหลากหลายเนาะน้องๆก็ชอบกันนะครับส่วนมากก็วาดตามที่น้องๆขอนั่นแหละน้องๆก็ต้องรอคิวนะบางคนก็รอเป็นเดือนหลายเดือนเลยนะกว่าจะได้ถึงตามที่ตัวเองขอนะครับบางคนก็รอข้ามปีพอพี่จุนลืมนะครับ นี่พี่จุนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะน้องๆขอกันมาทุกวันเนาะขอกันมาเยอะวันละ5คน10คนมั่งบางที นะครับ บางทีก็มีขอมา 2-3 คนนะครับ ก็พี่จุนก็พยายามจดเอาไว้เนาะใครขออะไรก็เรียงตามลำดับเรียงตามคิวนะครับ จะวาดให้เลยขอวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็คงไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่ามีคน น้องๆก็ขอกันมาก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนๆเป็นบางคนก็ขอเป็นปีก็มีนะครับ พี่จุนก็ต้องขออภัยเนาะถ้าไม่ได้วาดให้บางคนนะครับก็นะครับเพราะบางทีพี่จุนก็มีแค่2มือเนาะนะครับไม่ให้ทศกัณฐ์เนาะ <laughs> วาดได้แค่วันละคลิปนะครับนี่อันนี้ก็เป็นนะพญาเสือโคร่งนะครับแต่ก็พยายามวาดให้นะวาดให้ทุกคนนะครับก็เป็นช่องที่ นะครับ ตามใจน้องๆเนาะเพราะพี่จุนเองก็ไม่รู้จักนะครับตัวการ์ตูนอะไรนะครับตัวนึง ไม่ค่อยรู้จักนะครับขนาดไททันเอเลนยังไม่รู้เลยนะแต่ถึงกระนั้นพี่จุนก็พยายามจะเอามาวาดเอามาสอนวาดให้น้องๆนะครับส่วนมากน้องๆก็จะขอกันแบบง่ายๆ นะครับพี่จุนก็พยายามทำให้นะครับ ทุกคนแหละนะครับ อยากจะวาดให้ทุกคนนั่นแหละครับแล้วก็แต่ดูว่าตามคิวตามสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นยันที่2เนาะ นี่ส่วนมากก็พูดมากนะพี่จุนเนี่ย พูดจนรำคาญตัวเองเหมือนกันนะครับปกติพี่จุนไม่ค่อยพูดเนาะแต่ว่าพอมาทำคลิปพวกนี้น้องๆก็ ขอให้พี่จุนพูดกันนะครับพี่พูดบ้างที่พูดบ้างไง กลัวพี่จุนจะไม่ กลัวจะเหงาหรือไงก็ไม่รู้เนาะให้พี่จุนอธิบายบ้างอะไรบ้างนะครับก็ นะครับก็โอเคพี่จุนก็ทำให้หมดนะครับเพราะว่าทำ ช่องนี้ขึ้นมาก็มาส่วนมากก็จะมา วาดให้น้องๆกันนั่นแหละนะครับ ขอกันอะไรกันเนี่ยนะครับน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะเข้าไปใน playlist ก่อนนะครับไปดูก่อนที่ว่าพี่จุนวาดอะไรสอนวาดอะไรเอาไว้บ้างนะครับ เพราะมีเยอะมากเลยนะครับ ถ้าขอน้องๆก็อาจจะต้องขอกันรอกันนานเนาะนะครับอันนี้ก็ขีดนะครับ นี่ขีดเป็นหางลงมานะครับพี่จุนก็อยู่ที่ทำงานเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับต้องขออภัยเนาะอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ นะครับก็ แอบมาวาดเนาะแล้วก็รอเรือนะครับข้างๆเนาะอันนี้ก็จะดูง่ายๆเนาะนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ขีดเป็นตัวรอเรือเนาะ น้องๆก็คงจะวาดรอเรือกันเป็นเนาะแต่ว่าต้องวาดให้สวยๆหน่อยเนาะ หางเขาก็จะติดกันนะครับก็เป็นอะไรที่ เอกลักษณ์เนาะพี่จุนว่าก็เป็น ตัวอักษรขอมนั่นแหละพี่จุนว่านะก็คงจะใช่แหละนะครับ นี่ส่วนมากพี่จุนไม่ค่อยอยากจะลงเสียงเพราะว่านะครับเพราะว่ามีเสียงรบกวนเนาะแต่ว่า พอน้องๆขอกันเข้ามาเนาะขอให้สอนวาดอธิบายด้วยอะไรเงี้ย ช่วง นะครับช่วงหลังๆก็ลงเสียงตลอดเนาะแต่ก็ลงมาเยอะแล้วแหละเป็นร้อยคลิปแล้วร้อยคลิปแล้ว นะครับน้องๆก็บางคนก็อาจจะไปเจอคลิปเร่งความเร็วอาจจะไม่ได้ลงเสียงก็จะมีเสียงดนตรีนะครับ นี่เพราะว่าน้องๆบางคนก็อาจจะอยากจะดูเร็วๆเนาะนะครับน้องๆแต่น้องๆส่วนมากก็จะชอบดูแบบไม่เร่งความเร็วกับสอนวาดอธิบายเนาะ บางคนก็ดูนะครับ10 นาที5 นาทีนะครับ น้องๆบางคนก็วาดตามนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะตามสบายเลยนะครับพี่จุนก็นะครับ ชอบแบบไหนเราก็ ดูอย่างนั้นนะครับ นี่ตัวนี้ก็ขีดขึ้นมานะครับตรงข้างบนนะครับแล้วก็จะเป็น นี่พระจันทร์นะครับคล้ายๆพระจันทร์แต่ไม่ใช่หรอกครับพี่จุนว่าเนาะเหมือนพระจันทร์ครึ่งซีกเป็นเสี้ยวพระจันทร์เนาะ นะครับ นี่พี่จุนก็พยายามย้ำเส้นด้วยเนาะ นะครับแล้วก็เป็นวงกลมนะครับก็ใกล้เสร็จแล้วแหละยัน3ตัวนี้ก็ ไม่ถึงกับยากเนาะพี่จุนว่านะเดี๋ยวต่อไปไม่แน่พี่จุนอาจจะเขียนยันยากๆก็ได้ให้น้องๆชมกันเนาะเดี๋ยวก็ต้องรอไปเรื่อยๆเนาะรอไปก่อนเนาะก็สลับกันบ้างเนาะการ์ตูนบ้างอะไรบ้างลายไทยลายสักนะครับ ก็ไปเรื่อยๆช่องนี้ก็เขียนไปอีกประมาณ100 ปี <laughs> นะครับถ้าพี่จุนยังมีลมหายใจอยู่นะ พี่จุนก็พยายามลงอย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นประจำนะครับเสียงก็นะครับตัดบ้างนะครับเพราะอาจจะมีเสียงรบกวนเนาะ นะครับก็ต้องหยุดบ้างนะครับก็ไม่อยากจะให้น้องๆรำคาญกันหรอก นะครับเหมือนตอนวาดสอนวาด เอเลนเนาะที่แบบง่ายๆเนาะ นะครับเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับดังโอ้โหนะครับพี่จุนก็ดันสอนช่วงนั้นพอดีนะครับเขาก็ มีคนงานมาตัดหญ้าเนาะ ในรอบที่ทำงานนะครับ ก็ต้องขออภัยเนาะแต่ก็คงจะได้ยินเสียงพี่จุนแหละ นะครับเพราะพี่จุนก็ฟังดูแล้วคลิปนั้นโอเคเสียงพี่จุนก็ยังชัดกว่าเสียงตัดหญ้านิดนึงนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายเป็นยันตัวสุดท้ายเนาะณลือทองนะครับชื่อยันชื่อตัวนี้ชื่อณลือทองมหานิยมเนาะ นะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน